สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับผมนะครับ สำหรับนะครับ ที่นะครับเมื่อวานเนาะนะครับ ผมก็ได้ไปเก็บนกเนาะนะครับ จาก อาจารย์เป้ยนะครับ ตัวหนึ่ง3ใบเท่าเนาะนะครับ แล้วก็นะครับ เป็นนกช้างนะครับของนะครับ คุณพ่อการเนาะนะครับ แล้วก็หลิ่วตันเนาะนะครับผม หน้าที่ต่อไปก็คือนะครับ เตรียมนะครับ เตรียมกล้องนะครับ กับมีค้อนนะครับ ใส่ค้อนให้เนาะนะครับ สำหรับเสียวนะครับ จัดส่งให้เนาะนะครับ ครับตัวเช็คนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวนะครับ ตัวหัวบากเนาะนะครับ อันนี้เป็นกสิเดินทางไปสกลนครนะครับอำเภอสว่างแดนดินเนาะนะครับ ผมนะกสิส่งไปทั้งกงแบบนี้นะครับ ผมนะครับ สำหรับนะครับ อาจารย์ท่านไหนเนาะนะครับ ที่เพิ่งนะครับผ่านมาเจอเนาะนะครับ ผมบ่าวเขตนกเขาใหญ่นะครับก็ฝากกดติดตามเนาะนะครับ ก็เพื่อนี่แหละครับ ผมนะครับเด็กน้อยๆตาดำๆนี่นะครับ ผมเนาะนะครับ ก็ การทำช่อง YouTube นะครับ มันก็บ่ได้ว่าจะมีนะครับรายได้มาจาก ทางอื่นนะครับ ผมนะครับ นอกจากนะครับมีผู้ติดตามเนาะนะครับ แล้วก็ บ่กดข้ามโฆษณานะครับ โฆษณาต้นคลิปเนาะนะครับก็ขอฝากให้อาจารย์ทุกท่านนะครับให้กำลังใจเนาะนะครับ ผมนะครับ ซอยนะครับเห็นใจเนาะ <laughs> โอเคนะครับ ผมนะครับ บางท่านบางคนนะครับ เคยแบ่งนะครับนกไป บางโตมันก็อาจสิบ่เล่นเนาะนะครับ ผมก็กราบขอโทษขออภัยเนาะนะครับ เพราะว่านกมันก็เป็นนะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ เป็นสัตว์ป่านะครับ บางทีมันก็ ยังอาจสิบ่พร้อมเล่นบางทีก็ย้ายถิ่นนะครับ ผมนะครับ อาจจะบ่ลึงเจ้าของจังซี่ก็ได้เนาะนะครับ ผมนะครับก็ คน เลี้ยงนกเขาเจ้าเพิ่นก็สิเข้าใจนะครับผม ตัวเช็คนะครับก็ปกตินะครับคาดว่านะครับ เดินทางไปก็ คงนะครับ จะคือเก่าเนาะนะครับ เพราะว่านกนะครับ มันนิ่งหมดแล้วนะครับ ผมพร้อมที่จะเล่นแล้วนะครับ ผมนะครับ ตัวนี้ก็3ใบเท่านะครับ ตัวนี้ก็นกต่อตัวนี้ก็3ใบเท่าต่อพะเนียดตัวนี้เนาะนะครับ ผมนะครับ แล้วก็หลิ่วตันอีกตัวนึงนะครับหลิ่วตันก็2ใบเท่าเนาะนะครับ ที่เห็นผมนับตั้งไปว่าใน8ใบเท่าเนาะนะครับ ผมนะครับ ก็เพื่อสิไป ลานกใน3ตัวนี่นะครับ ผมนะครับ หน้าที่ต่อไปผมก็จะจัดส่งเนาะนะครับ เตรียมพร้อมแล้วครับ จัดส่งให้นะครับปลายทางนะครับ ผมนะครับ ก็ ส่งจริงนะครับตรงปกแน่นอนเนาะนะครับ ก็เรื่องนกก็ผมก็ให้ลูกค้านะครับคุยกันกับ นะผู้ที่จะแบ่งอยู่แล้วนะครับผมนะครับ ครับตัวนี้ก็ นะครับเก๋าแล้วนะครับนกนะครับ ไปกันนาสีเด่นได้เลยนะครับผม สำหรับตัวนี้ก็ริ้วตันนะครับผมนะครับ ปากเบาดีนะครับริ้วตันตัวนี้กะมาหอดเฮือนกะขันเลยนะครับ กะเพิ่นก็ว่าให้ส่งแบบนี้เนาะนะครับให้เอาเทิงกงเนาะนะครับ ทางอาจารย์เพิ่นก็ให้กงมาเลยนะครับ เจ้าของนกเพิ่นก็ให้กงมานะครับ หลักผมก็สิประมาณนี้เนาะนะครับ นกพะเนียดนกชานก็อยู่ในกล่องเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับ ตอนนี้นะครับลูกค้าทางนะครับ นกชานนี่ก็จะไปนะครับ หนองปรือบางละมุงนะครับชลบุรีเนาะนะครับตัวนี้ก็สิเดินทางไปนะครับ อำเภอสว่างแดนดินสกลนครนะครับผมนะครับ ตัวนี้ก็สิไปนะครับ ดุมใหญ่ม่วง30อุบลราชธานีเนาะนะครับแต่ว่า อาจารย์ท่านนี้เพิ่นนะครับอยู่ต่างประเทศเนาะนะครับเป็นลูกค้าประจำนะครับ FC ประจำนะครับถ้าเกิดมีของดีๆจังซี่ก็ เพิ่นมีต้นทุนนะครับเพิ่นก็จะไปสะสมไว้นะครับผมเพิ่นหาเงินง่ายนะครับเพิ่นไปเที่ยวมันนะครับผมนะครับ เพิ่นก็อยู่ทางเกาหลีพุ่นละเนาะนะครับผมนะครับ ค่าผมก็มีนะครับทั่วไปนะครับด้วยความซื่อ ตรงซื่อสัตย์นะครับผมนะครับบางเทื่อบางที่นะครับถ้ามันบ่ดี เนาะผมก็ ต้องกราบขออภัยไว้ตรงนี้เนาะนะครับผมก็ทำด้วยใจเนาะนะครับผมงานบริการผมก็นะครับ ก็ขอแค่กำลังใจนะครับขอมากดติดตามให้เนาะนะครับผมนะครับ คอมเมนต์มาทักทายพูดคุยกันได้เนาะนะครับสนใจนกแบบใดเนาะถ้าเกิดผมเจอนะครับผมนะครับ ผมก็สิได้มานำเสนอหรือว่าจะขอเบอร์โทรนะครับเจ้าของนกนะครับ ให้ติดต่อกันนะครับคุยกันเองเนาะนะครับผมถ้าเกิดตกลงกันได้ก็ ผ่านผมนะครับเป็นผู้ดูแลนะครับรับส่งให้คือเก่านะครับผมบ่าวเกศนกเขาใหญ่นะครับ สวัสดีครับ